ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าวันนี้ผมเดินทางมาร้อยเอ็ดนะได้ยิน
สวัสดีค่ะ
มาไกลเลยเนาะ
ได้ยินมาว่า ชื่อชื่ออะไรเจเจอะไรนะครับผม
เจ้ แม่นย่าโซ่ ย่าโซ่
ย่าโซ่
ยาโซ โอ
แม่น ย่า
ย่า
้
โซ่
โซ่นะครับ ว่าอะไรนะที่ว่า
คือว่าแม่นแท้
ไปส่องอะไรนะไปขอแม่ตะเคียนอะไรได้สองงวดติดนะครับหรือว่าไง
แม่น
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผมผมเพิ่งมานะ
ได้สอง ได้สองงวดติด
เอาจั่งใดจ้า คือแม่นแท้ ไปเอาเลข
ก็ ก็ไปซุมๆนี่แหล้ว ไปซุมๆนำอั่นเจ๊ตู่นี่แหล้ว ก็บ่เคย
อืม
ก็ไปวัดดู๋อยู่ อยู่วัดน่ะ แต่ว่าบ่เคยเข้าไป
บ่เคยไป
บ่เคย
จุดธูปเอาหรือ
ขอ
แม่น
ว่าเพิ่นเข้าฝัน
จุดธูปค่ะ จุดธูปพากันไปจุดธูปนี่ล่ะก็เสี่ยงดวงไปนี่
อืม
เสี่ยงดวงไป
อืม
แต่ว่าบ่เคยเข้าไปจักเที่ย
ครับ
จั่งใดจั่งเข้าไป เขาว่าแม่นบ่
อั่น เขาเจ้าก็ร่ำลือมาล่ะ ก็ไปนำเจ๊ตู่พาไปนั่นล่ะ
อื
ก็เลยลองไป
ม
ไปส่องเบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะ
ถูกหลายปานใดหั้นหนิ
อั่น ผู้ไปเบิ่งนี่บ่ซื้อ
ครับ
มีแต่ผู้อื่นถูก
แม่น
มาบอกเขา
ก็ อั่น ก็ให้เป็นแนวทางหั้นล่ะแต่ว่าหั้นก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ
ครับ
แต่ว่า
อือ
เลาเคย เลา เลาเลาคล้ายคล้ายคือจั่งเลาสื่อกับพญานาคได้นำเดะ
ทอดกล้วย
ก็
ปู่
อืม
ก็บ่ปานนั้นก็บ่ปานนั้น
องค์ดำปู่นั้น แม่นแต่ว่าแบบว่าหลานน้อยเจ้าแหม
เป็นมีเซนส์บ่
เออ
บักน้อยน้อยเจ้าแหม
แม่นแม่นแม่น
เออเป็นจั่งใดหลานน้อย
เป็นพญานาคขึ้นเรือนแหม
เขาก็เห็นแล้วเขาก็มาเว้าให้ฟังล่ะ แม่ เขาเอิ้นแม่เนาะ
ครับ
อืม
อั่น เห็นงูดำตัว เห็นงูดำน่ะว่าซั้น
อืม
ก็เลยถามเลาว่าตัวใหญ่ไหม เขา เขา อั่น เขาก็ เขาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะเด็กน้อย
โอ้ ตัวใหญ่ อืมหลานบ่
อืม
ขึ้นขึ้นบนบ้านเหรอครับ
ค่ะ
บ่ ก็อยู่ในบริเวณบ้านนี่ล่ะ
บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ อันนี้เป็นบ้าน บ้าน บ้านแต่พ่อแต่แม่
อื
โอ้
ม
อัน
ฮ้าย ทะเบียนบ้านหั้นแหล้ว
นี้ก็
ทะเบียนบ้านตัวใดล่ะหั้นน่ะ
อันนี้อันนี้แต่โดนแล้ว
แต่โดนแล้ว
โอ
อันนี้แต่โดนแล้ว ห้มายถึงเว้า เว้า
เว้าใหม่คือใหม่
ที่ไปที่มา
อืม
ครับ
แบบว่า ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งไป อั่น ไปนำเจ๊ตู่จั่งซี้แหม
อือ ๆ ๆ
บัดนี้เลา
เออ
เลา เลาสิเห็นแต่ตัวเลขลอยมา
เออ มันก็ ก็บ่รู้ว่าเป็นอันใดล่ะ ปาฏิหาริย์แนวใดก็บ่รู้ว่าหรือเจ้าของมีเซนส์ก็ว่ามีเซนส์ก็บ่นะซั้นดอก แต่ว่าหั้น
เห็นเลขลอยเลยบ่
หั้น แม่นเฮ็ด
เข้าบ่อยไหมครับย่าครับ
ก็ช่วงใหม่ใหม่นี่เนาะ เป๊ะเลย
แม่น ช่วงใหม่ใหม่
เออ
อืม
เข้า
กี่งวดติดครับผมที่เข้าเข้ามานี่
ไปบอก เว้าให้ฟัง เลาฟังลอยลอยนั่นล่ะ
เออ
เออ
พากัน
ก็เข้า
ก็เอองวดนั้นก็เข้าเลย
เห็น
แต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้หัวซาซื้อ
อืม
บอกเขาอย่างเดียวเหรอครับ
แม่น ไปเว้าให้เจ๊ตู่ฟังนั่น
อื
อืม
ม
เจ้าของก็บ่ได้หัวซา
ไทบ้านก็
เขา
ไทบ้านก็ถูกนำเลาอยู่หลายอยู่ ถูก ถูกจนได้ซื้อองค์ปู่พู้นล่ะ
อืม
จนได้ไปบูชาองค์ปู่พญานาคมา
อืม
งวดนี้
งวดนี้ลอยมาหรือยังครับผม
ฝันแล้วบ่ลอยแล้วบ่
บ่งวด
ใกล้แล้วที่เจ๊ไอ้ยาก
งวดนี้บ่
งวดนี้ก็เฮ็ดมือเอาก็ได้คันบ่อยาก
ครับผม
มือบ่
เว้าเฮ็ดมือเอา
อืม
อื้อ เฮ็ดมือให้เพิ่นเอา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเด้อให้เลาตักของขึ้น
อันอันอันนี้คือเดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะ
เฮ็ดของ
อันนี้เราเราทำขายเหรอครับ
แม่นเฮ็ดขายเฮ็ดส่ง อั่น
โอ
ร้าน
้ แบบ FC อยากจะซื้อไปกินอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ มัน มันมันบ่ได้ไปไกลปานนั้น เราแต่สิ อั่น เฮ็ดสี่มื้อห้ามื้อนี่ล่ะ
โอ้
สั่งเอาซะเนาะส่งไปรษณีย์เอา
โอ๊ยมันบ่ปานนั้นดอก
ครับ
เฮ็ดเอาเฮ็ดขายนำบ้านมื้อละ
เลาเทิงหยิบผ้านำเดะ
โอ
หยิบ้ผ้านำ
มื้อละสองสามหวีนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดโดนปานนั้นเฮ็ดไกลปานนั้น
ครับ อืม
บ่แม่น อั่น แม่ค้ามืออาชีพเนาะก็
เลาตัก
แม่ค้าทดลองทดสอบนี่ล่ะแต่บิดก็มีแต่หยิบผ้าหยิบผ้า อันนี้บัดเจ้าของบ่อุปกรณ์บ่พร้อมเนาะก็เลย
บัดนี้เด้อ งูเข้า งูเข้าบ้านนี่เข้าอีกไป เข้าทุกวันพระเลยเดะ
อืม
เข้าวันพระวันพระ
บ่เพิ่นมาเป็นนิมิต เป็นนิมิตลอยลอยมา
อืม
บ่
มาแวบแวบบัดนี้ อั่น ปู่น้อยว่าสร้างบ่กัดมันน้อ
เออ อ๋อ เจ้าโทรหาปู่น้อยืบ่
อ ม
บ่เว้า อั่น เว้าให้เขียวฟังเขาเจ้า อั่น อั่นเห็นกัน
โอ้
โทรไปหาเพิ่น
อืม
เพิ่น เพิ่นบ่รับ เพิ่นบ่ค่อยได้รับ เพิ่นกิจหลาย กิจนิมนต์หลายนะ
อืม
เพิ่นก็เลยบ่ได้หัวซาโทรศัพท์
เออแม่นอยู่
เพิ่น
งูอีหลีนี่
งูอีหลีน่ะ
อืม
เข้าในเรือนเลา เข้าไปอยู่ตีนหม้ว บ่อนเลย ตีนมุ้งเลย
บ่กัดบ่
งูอะไรครับ
ก็จั่งใดบุก็จั่ง จั่งเข้าไป
เทิงข้อยคิดนำบ้านเลขที่เลาน่ะ
อืม บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับผม
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหลังน้อยพู้นเดะ
ไม่ไม่ใช่หลังนี้ใช่ไหม
หลัง บ่ค่ะ
ที่ที่งูเข้าประจำเนี่ยนะครับ
118บ่
อันหลังพู้นมื้อศีล ศีลก่อน อือ ศีลก่อน
หลังที่อยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ เอ่อ อั่น อันที่ ที่หลานเห็นงูใหญ่นี่แม่นหลังนี้ แม่นหลังนี้
หลังนี้ หลังนี้
อืม
มะเสาไม้เพิ่นสิเป็นแม่ตะเคียน
อืม
เสาตะเคียน
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งอือ หลังนี้ก็สี่สิบสี่ทับหนึ่ง
ครับ
เจ้มักตัวใดงวดนี้
อั่น ว่าสิบ่ปากเดะ
อา
เจ้า
ว่าจะอักเอาใช่
ปากแหน่
เอาเอายกมือเอา
ไหมเนี่ย
ยกมือเอา ยกมือ ยกมือเอา
เขียนเอาแล้วได้ตั่ว
เอา
อัน อันนี้
บ่ยกมือให้เลายกมือให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซะ
อัน
อืม
ก่อน
นี้นอน นอนมื้อวานนี้
อืม
ครับผม
ลอยมา
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย
มื้อวานนี่ล่ะ
เมื่อวานเลย โอ้
โอ๊
ถือว่าโชคดีนะ
เจ๊ตู่ยังบ่ทันได้คือ
ย
โอ
กันเด้อนี่เด้อคันมื้อวานนี่เด้อ
้ยังไม่มีใครได้เลยใช่ไหมครับนี่
ว่า ว่าสิ อั่น ว่าสิบ่ไปหาเจ๊ตู่แล้วเด้อว่าซั้นว่า
มันจะอักเอาคักๆเลยเนาะ
เพิ่นสิอักเอา โอ้ อักบ่ได้
ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่ ไปตลาดมื้อเช้า
นั่น เพิ่นสิอักเอาอะ
ก็บ่ได้ว่าอากมันก็ ก็ว่าบ่มี อั่น ธุระออกไปแหมก็ เออ ก็แล้วแล้วก็เลยเลย
โอ้ก็สิเอากล้วยไปให้คือเก่าหั้นล่ะ
เออ
เอ้า ยกมือเอาก็ได้คันบ่อยากเว้า เพราะว่าคันเลาเว้าเลาเลขเลามันนั่น
โอ้ เอายกมือก็ได้ครับ
เลาจะเลาจะเป็นลัทธิ
ย่าครับ
ลัทธิของเลา
เป็น
บ่ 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 บ่ได้นั่นดอก มันก็ ก็บ่ไกลบ่ใกล้ดอกหมู่บ้านไปซื้ออันอันนี้ไข่นำเขาเจ้า
อืม
อืม
ไปเอาเลขสี่ไปดอกเลขสามก็เสียๆจั่งซี้ล่ะ
โอ้ต้องยกต้องยกครับ
อืม
เดี๋ยวมันเคลื่อน
เนาะ
ยกมือเอามันเคลื่อน
ฮะ
ห้า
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 อืม
สี่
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 ห้า
เก้า
เก้า
โอ๊ย
ฮึ
มือบ่งามปานใดเด้อ
ห้าสี่เก้า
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 อืม
เอ้า คืองามแท้
อืม
เออก็จั่งว่าเอ้า
ตรงข่อยเลยเด้ของข่อยที่หกห้ากัน
โอ้
เบิกทรัพย์กันกลับหัวตัวเดียวกันเลย
กลับหัวกะ ตัวเดียวกันอืม
อืม วิขอให้มา
ขอให้มาเด้อ
นอนวันเดะนี่
อื
นอนวันเล่นนำหลาน
ม
สี่ห้าเก้า
มื้อวาน แต่ว่าแฮ่งย้านลืม
เม็ดเดียวหางเดียว
แฮ่งย้านลืม
ห้าสี่เก้าคือเก้าสี่ห้าสี่ห้าเก้าบ่
สี่
ห้า
ห้า
ห้าสี่เก้า
สี่เก้า
อืม
ห้าสี่เก้าโอ้ตรงเลขข่อยเลย
ตรงกันเป๊ะ
ข่อยแดงจึงครึ่งสี่หก
องเบิกทรัพย์
ก็ก็
ห้า กลับหัวกับสี่เก้าห้าตัวเดียวกัน
การคิดอธิษฐานในใจอยู่โอ้ย
อืม
เขียนเลยเจ๊
ครับ
ห้าสี่เก้า
มาให้โชคให้ลาภ
เอาเอาเจ้าเขียน
ย่า
ลูกก็สิ
ให้เราเอา
อืมเขียนเลยเขียนเลย
บ่เว้ากันนำเจ๊ตู่อยู่ว่าสิไป
บ่โตโตละเขียนโลด
ครับ
ไปซื้อน้ำไปเฮ็ดบุญ
ปากกาติ
อืม
นั่นงานบุญบวชเพิ่นนี่แหม
ย่า ยกให้ FC ได้เห็นอีกรอบหนึ่งหน่อยครับผม
โอ้ยมือบ่งาม
โอ้
ถอดถอดถอดออกงามงามๆให้มันเข้าเข้างวดนี้เด้อปู่เอ้ยสามตัว
เอา ฮะสี่ห้า
ห้า
เอาตัวนี้ตัวแรก
เอา
ห้า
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 อืม
สี่
สี่
อืม
เก้า
ห้าสี่เก้า
อืม
กลับหัว
ห้าสี่เก้า
อืม
มีแค่นี้
เฮาสิเฮากลับหัวได้บ่นี่เก้านี่
แม่นมันมัก
กลับไว้นี่
อะก็แล้วแต่สะดวก
กลับไว้โลดเด้อเพราะว่ามันบ่
ผู้ผู้มักสะดวก
อื
แน่นอนเนาะ
เออ
ม
ห้าสี่เก้า
แม่น
ถ้ากลับหัวมาก็จะเป็นห้าสี่หกมันก็ตัวเดียวกันกับ
ตัวเดียวกัน
มันก็
เอาพี่น้อง
ของข่อยก็กลับ
ตัวเดียว
เอาเลยครับ
หัว
เอ้ย
เอาเลย
เออ แต่ว่าเจ้าของก็ได้แบตเตอรี่บัตรใบหนึ่งอยู่
กลับหัวก็ถือเหล้า
ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
แค่ย่างหา
อา
เอา
ดเบิ่งเนี่ยกลับหัวถือเลขข่อย
เว้าเรื่อง เว้าเรื่องเว้าเรื่องฝันกันน่ะ ฝันจั่งใดจั่งใดตัวนี้
ครับ
บ่ได้ฝันเดะนอนอยู่อู่หมู่บ้านนี่
โอลอยมาบ่
ก็เป็นตึกเข้ามาน่ะ
เอ้ยคันเป็นจั่งซี้แม่นเด้อ
แค่นั้น
โอ
งวดก่อนนี่
เออ
้
อืม
งวดก่อนนี่เลาก็เว้าจั่งซี้ล่ะ ตอนตอนที่เพิ่นมาใหม่ใหม่เนาะ
อืม
ตอนที่เพิ่นมามาอยู่นำเลาใหม่ใหม่เป็นตึกเข้ามาเป็นตัวเลขลอยองค์ลงองค์ลงมาเลยบ่รึจั่งใด
บ่แล้วมันเป็นตึกเข้ามาน่ะไปแต่ว่าพยายามจำไว้
ให้เพิ่นจับให้เด้อ
พยายามจำเออ
จับได้ไหม
เดี๋ยวให้เลาเอาอั่นกล้วยลงหั้นก่อน
ย้านลืม
พยายามจำไว้เอา
อืมโอ๊ย
โอ้
เทวดา เทพบุตรเทวดาก็ให้ลูกมีโชคมีอั่น
คืออยู่เนาะเจ๊ตู
ลาภแหน่เด้อแต่ลูกหลานสิไป
เลาสิเป็นคนมีศีลเดะ
อืม
เลา
ครับ
ทำบุญ
จะเป็นทำบุญตลอดเป็นคน
อืม
สาธุ
มีศีลพร้อม
ฝันจังสี่แม่เจ๊ฝันว่าเพิ่นเขียนใส่กระดานให้สี่หกหา
อืม
เอาไปถอนทุนคืนไว้สั่น
นั่น เออ
กลับหัวตัวเดียวกันเลยแหล้ว
กราบหัวพอตัวเดียวกันกับเจ้า
แมน
ข้อยก็บ่ได้กลับหัวเดะ ข้อยซื้อตรงตรง
อืมข้อยก็ซื้อตรงตรง
อืม
กลับไว้โลดแหล้วเนาะ
อันอันย่าง อั่น ตลาดวันจันทร์ก็เลย อั่นเบิ่ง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 
เลยหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วแม่นบ่
เพิ่น
แม่น
คือ เลขเลขเลขลอยมาอย่างเงี้ยส่วนมากเข้ามากี่งวดแล้วครับผมเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
คันเพิ่นลอยมา
ส สถิติย้อนหลังคือถ้าลอยมาแบบนี้นี่เป๊ะเลยไหมครับ
ก็ก็ก็บ่
มัน มันจำบ่ได้เนาะมันหลายงวด
เออ
โอ
เนาะ
เออ
้
มีแต่ข้อยล่ะเฮ็ดคลิปเลาผู้เดียว
ก็แต่ว่า อั่นใหม่ใหม่ที่ที่เว้าให้เจ๊ตู่ฟังน่ะ
ครับ
ก็ก็ก็มีต่อต่อกันอยู่
ก็ติดติดกันเลยใช่ไหมครับ
แม่นแต่ว่าก็หลังหลังมาก็อยากห่าง
อืม
ก็สุยแต้มสองแต้มนั่นลางเที่ยก็ได้
เอ้าอั่น แล้ว แล้วเลขที่เราไปขอมื้อวานนี่เดะ บ่ลงให้เพิ่นบ่
หือ
เราไปขอมื้อวันเสาร์อะ
ลงอยู่บ่บ่หลายโตบ่
055 ลงลงให้เพิ่นโลด มันออกงวดก่อนนี่เจ้าก็ 22 เดะ
อืม บ่เออ นำเอาเด้อซั้น
เขียนเขียน 055แหน่
อืม
055
เขียนเออ
055 มาจั่งใดเจ๊
เอามาจากไหนอะ
055 จุดธูปแม่ตะเคียน
จุดธูปแม่ตะเคียนเข้าสามงวดแล้วเนาะสองงวดแล้วเนาะ
อืม
ก็ต้องเอาแหน่
หึ
เผื่อว่า
055 บ่
เดี๋ยว ขอขอขอถามหน่อยนะครับคือไปขอแม่ตะเคียนนี่กี่งวดนะครับผม
สองงวดแล้ว
งวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สามบ่โอ้
สองงวดติดเลยเหรอครับ
ก็บ่ติดเพราะว่า อั่นเจ้าของก็บ่ได้รู้ซาเนาะก็เพิ่นก็ไปนำเพิ่นนี่ล่ะเออ
ถูกสองงวดติดบ่ เพิ่นถามว่าจั่งซี้เดะ
ฮะ
มันเข้าสองงวดติดบ่ เพิ่นถามว่าจั่งซี้ บ่แม่นว่าไปติด
โอ้
เข้างวดแรกนั่นก็คือ อั่น
อืมบ่เจ้าของบ่ได้ติดตามอัน
อิหยังเกาะ
อันประเทศเพื่อนบ้านแหมก็เลยบ่ได้รู้ซาแหมว่ามันเข้างวดใดงวดใดแหน่จั่งซี้แหม
บ่อันนี้เว้าเรื่องใหญ่กันเดะ เว้าเรื่องใหญ่กันเดะ
อืมอืม
อือ คือเข้า เข้ามาสองงวดติด
อืมอืม
ย่าตะเคียนนี่แม่นบ่
แม่น
ไปขอนี่คือได้
เลาไปยามใดเลาได้โลด
ไปจุดธูปนี่บ่ค่ะ
แต่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากให้สองตัวเด้อแม่ตะเคียนแม่น
ย่าตะเคียน อืม
สามนี่เพิ่นเพิ่นตัวที่สามนี่เพิ่นบ่คือเป็นลางๆเนาะมั่วๆเนาะ
อื ม ก็เลยจุดธูปได้ 055
แม่นแต่ว่าเพิ่น
เอาไว้นำแหน่ เคยถูกแม่นบ่ค่ะ
เพิ่น เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากให้แค่สองตัว
ไปได้จักเที่ยล่ะ ย่าตะเคียนนี่
นี่ล่ะสอ
เที่ยที่สาม
อืมแล้วเจ้าของบ่ได้รู้ซาซื้อนะ
ที่ ที่แรก อั่น คันว่านั่นแม่นว่างหั้น อั่น เจ้าเห็นนั่น อั่น สองห้าเนาะ งวด อั่น ที่ว่าผ่านมาว่างหั้นเนาะ
สองสี่สองสี่
สองห้าข้อยเขียนไว้อยู่
เอ้ยสองสี่ข้อยบอกสองสี่เด้อล่ะ
โอ๊ย ข้อยยังเอาให้เจ้าเบิ่งอยู่ เจ้าเห็นสาม สามสองกับสองห้าแหม ข้อยยังว่ามาดยาย
โอ๊ยอยู่แม่ตะเคียนบ่ว่ามัน
เออแม่ตะเคียน
บ่ว่าว่ามันงวดว่าหั้นเออ
บ่แม่นอั่นที่ว่า อืม
เลขใหญ่
อั่นแม่ตะเคียนแหม
ว่าเลขใหญ่ก็
ว่างหั้นเลาได้เทิงบนเทิงล่างเลยเดะ
อืม
อืม
เพราะว่าสองห้า ส อั่น สองห้านั่นเลาก็เห็นอยู่ต้น สองสองเลา
อือๆๆๆ
สองสองเลาจุดธูป
เออๆๆแนๆ
อื
แม่นบ่เจ้าว่าข้อยเขียนไว้หมดเนาะ
ๆแม่นๆๆเออๆๆ
อังว่าป๊าดยายโสไปขอแม่ตะเคียนคือหมานแท้ก็ยังคิดอยู่ แต่ว่างวดนี้อยู่ต้นเห็นบ่
บ่ได้เบิ่งต้นมันยากนำเด็กน้อยนะ
บ่
อืม
เลยเอาตั้งแต่เลขธูปเนาะ
เออเอาแต่เลขธูป
กับเลขฝัน
แต่ว่าเพิ่นให้แค่สองตัวเด้อจักสิ05หรือสิ55นี่แหละ
ก็บ่แม่นฝัน แต่อันแต่อันอันอันห้าสี่เก้านี่ เจ้ามักตัวใดหลาย
มันข้อยก็มักหาอื้อแต่ว่าอันนั้นที่ว่าเลขมักนั่น704ที่บอกเลาทีแรก
โตมักแม่นบ่
ที่เลขมัก เออ แต่ว่าอันนี้มันมาแวบหมู่บ้าน
โตมัก
แต่ว่าก็คิดมักตัวพี่แล้วจั่งมาซื้อเอาตัวพี่
บัดบัดมักเจ็ดศูนย์สี่บัดซื้อบัดซื้อห้าสี่เก้า
เออ เออ อืม
ฮ้วย
มาแบบหมู่บ้านเนาะ
แวบมาแวบแบบแบบคือเก่าเลยแม่นบ่
แม่น
คันมาแบบนี้ยามใดเจ้าเจ้าเจ้าปัง
ก็ก็ ก็ว่าสิบ่ได้หัวซาเลขอะดิว่าสิก็ว่าสิบ่เว้าฮอดให้ย่าเจ้าฟังพู้นล่ะ
เลาก็บ่เว้าเดะแต่ว่าอั่นแต่ว่าบ่รู้เดะว่า รู้สึกว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าบังเอิญ ปกติแล้วคันโอปอกับเบิกทรัพย์บ่มาก็สิบ่ออกเรือน
อืม
พอดีโอปอกับเบิกทรัพย์มาก็เลยออกมาก็
อืม
ได้จังหวะเนาะ
ได้จังหวะบัดนี้มาเข้ากันกับโอปอพอดีเอาเอาให้เลายกให้เพิ่นเบิ่งใหม่แหน่สิได้ปิดคลิปแล้ว เอ้า
ยกแล้วจ้า
เดี๋ยวเราถอดจะเข้าก่อน
สิแล้วล่ะเหลือหน่วยเดียว มันกล้วยกล้วยหน่วยใหญ่เพิ่นนั่นเพิ่นขายหวีจั่งใดล่ะเพิ่นยกเคียหวีละซาวบ่
โอ้สิแล้วแล้วบ่ จัก เด็กน้อยมันมัน
คันหลายกว่านั้นก็เอาบ่ได้เดะ
มันบ่มันบ่ขายแพงดอกเด็กน้อย
อืม คันได้หว่างซาวน่ะก็เออเออ
บอกมันอยู่ อัน
ไปหา
เลาสิเป็นเลาสิเป็นคน
จั่งซาวซาวห้า
อั่น นั่นกับแม่ตะเคียนอยู่อยู่อยู่เทิงเรือนนี่มีมีมีแม่ตะเคียนเดะเนาะ
เพิ่นบ่บ่ค่อยมาดอกซุมื้อแต่กี้ตั้งแต่สมัยแม่อยู่นั่นส่ำนี้ล่ะเป่งๆๆคือจั่งเราเคาะกระป๋อง
เทิงเรือน
แม่นได้ยินเสียง บ้านหลังนั้นเพิ่นมาอยู่ใหม่ใหม่เพิ่นก็ได้ยินอยู่
ตกน้ำมันไหมครับ?
บ่บ่ตก แต่ว่า อั่นผู้น้อยเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็อยู่อยู่แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นซุมื้อ
ไสหม้องใดซั้นว่าน้ำสร้าง อั่น พะพญานาคขึ้นมา
นั่นล่ะหม้องอั่นตั้งอั่นรูป อั่นรูปเหมือนเพิ่นนั่นล่ะเออ
โอ้นั่นบ่ อืม อยู่หน้าบ้านเลยบ่
หน้าบ้านเลย
แม่นเป็นสร้างเก่าแต่กี้สิเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเนาะบัดนี้ก็
อืม
บ่ได้ใช้ก็เอาดินถม
เพิ่นขึ้นมาหั้นแล้วว่าติ
แม่นขึ้นมาบ่ได้อุปโลกน์บ่ได้ขี้โม้เดะ
อืม
มาอีหลีมาเป็นบริวารเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าตัวเพิ่นน่ะเป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นเลย เป็นรูปปั้นมาให้เห็น
อืม
บ่ได้อุปโลกน์เดะนั่นอีหลีเพิ่นมา แต่ว่ามาให้เห็นน่ะคือ คือบริวารเพิ่นบ่แม่นตัวเพิ่นคันเว้าก็สิว่าเราขี้โม้เนาะ
สิว่า
แต่เออนั่นล่ะ แต่ว่ามา มาใหม่ๆก็59เดะเนาะที่บอกเจ้า
แม่นแม่นแม่น 59 ตัวเดียวลอยองลงองลงมาเจ้าเว้ามื้อนั้น
มาใหม่ๆนี่ 59 เออ อืม
แต่ว่ารอบนี้ก็บ่แน่เดะ หมุนเอาเนาะ
อืม
หมุนเอา
เสี่ยงดวงเอา
พี่น้อง FC ก็ได้ เอ้า ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกจักหน่อยแหน่ชามกล้วยกรอบ คอยดูค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะเว้า เว้า เว้าก็สิหาว่าคุยว่าติ
เป็นแนวทาง
เลาเข้าเลย เลาเข้าตลอด เพราะเลาเป็นคนมีศีลแล้วก็เป็นคนที่มี มีเซนส์ในทางแบบว่าเห็นตัวเลขลอย
เอาขออยู่กันก็ได้เพิ่นค่าอันไหนเราจับให้ก็ได้
หึ
จับให้เราจักบาทหนึ่ง
ไหน
ไผ ให้ข้อยจับบ่
อืม
เออ เอา
เออเพิ่นไข่ทำนี้อยู่
เพิ่นคาเฮ็ดงานอยู่เนาะ
แม่น
เอา
โอ้แต่ว่าเอากล้องมา
เอา
ไปไสอีกบัดนี้
เอ้าก็สิหันให้ดีๆเนาะ มันสิตกพังบึ้มลงหั้นเหมาเดียว
เอา
เอา
อันนี้นะครับ สรุปเนาะสรุป
อืม
จ้ะ
นะฮะ
นี่สรุปเด้อ
ครับผม
ของย่าโซ่พี่น้อง เลาเข้ามางวดนี้เป็นงวดที่สาม ถ้าถาถามว่าแม่นบ่นั่นเลาแม่นมาตลอด เพราะว่าเลาเป็นคนแบบว่ามักสายบุญ
อืม
ทำบุญเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่สิเฮ็ดโรงทานเนาะเจ๊โซ่เนาะ
ครับ
แม่นก็ไปนำ
อืม
ไป
เจ๊ตู่นี่ล่ะ
จ้ะไปทางโรงทาน.
เพิ่นเป็น